โพธิราชกุมารสูตร โพธิราชกุมารสูตรเป็นพระสูตรที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตั้งแต่ตอนจะเสด็จออกผนวด จนถึงโปรดปัญจวัคคีย์ เป็นที่อ้างถึงเสมอ แต่เนื่องจากพุทธประวัติในช่วงตอนนี้ มีเนื้อหาตรงกันกับในพระสูตรอื่นๆที่ผ่านมาบ้างแล้ว จึงจะไม่เก็บเอาความโดยละเอียดอีก เรื่องปูผ้าขาวให้พระพุทธองค์ทรงเหยียบ ครั้งนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เพสกะลามิคทายวันใกล้เมืองสุงสุมานคิระแคว้นภัคคะ ปราสาทโกกนุทของโพธิราชกุมารเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ยังไม่เคยมีการใช้สอย วันหนึ่งโพธิราชกุมารเรียกพระสหายนามว่าสัญชิกาบุตรมามอบหมายให้ไปทูลนิมนต์พระพุทธองค์ เพื่อเสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ในวันรุ่งขึ้นนั้นนอกจากจัดเตรียมภัตตาหารไว้อย่างเพียบพร้อมแล้ว ราชกุมารยังรับสั่งให้ปูผ้าขาวไว้ที่บันไดตั้งแต่ขั้นล่างสุดของปราสาทโกกนุท หวังจะให้พระพุทธองค์ทรงเหยียบ อรรถกถากล่าวว่าเพื่อจะได้เป็นมงคลให้พระองค์ได้โอรส แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงเหยียบ ได้แต่ประทับยืนอยู่ที่ทางขึ้นบันได ราชกุมารทูลขอให้ทรงเหยียบครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เป็นผล ในที่สุด พระพุทธองค์ทอดพระเนตรไปที่พระอานนท์ พระอานนท์จึงกล่าวแก่โพธิราชกุมารว่า เก็บผ้าขาวไว้เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงเหยียบผืนผ้าทรงเห็นแก่ผู้เกิดภายหลัง จะได้ถือเป็นแบบอย่าง วันนั้นหลังจากพระพุทธองค์เสวยเสร็จ โพธิราชกุมารประทับนั่งบนอาสนะต่ำ กราบทูลถึงความคิดของพระองค์เองว่า ไม่มีความสุขที่คนจะถึงได้ด้วยความสุข แต่จะถึงได้ด้วยความทุกข์ ต้องบำเพ็ญตนให้ทุกข์ทรมานจึงจะได้บรมสุข เรื่อง เส้นทางตรัสรู้ทำให้บรรลุสุขแท้จริง พระดำรัสตอบในเรื่องนี้ พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องของพระองค์เองเป็นคำตอบ จำเดิมแต่ยังเป็นโพธิสัตว์ก่อนออกผนวดว่า พระองค์ก็มีความคิดเช่นเดียวกับโพธิราชกุมาร ขณะที่ยังอยู่ในปฐมวัย ทั้งที่พระมารดาและพระบิดา พระมารดาหมายถึงพระนางโคตมี ซึ่งเป็นพระน้านาง และพระมารดาเลี้ยง ต่างกันแสงน้ำพระเนตรอาบพัก ทรงปลงผมและหนวด นุ่งห่มกาสาวพัสออกผนวด ไปขอเป็นศิษย์ปฏิบัติธรรมกับอาลารดาบส กาลามโคต สำเร็จถึงอรูปฌานชั้นอากินจัญญายตนะฌาน ไปขอเป็นศิษย์ปฏิบัติธรรม กับอุทกดาบสรามบุตร สำเร็จถึงอรูปฌานชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน โดยใช้เวลาไม่นาน ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้จึงขอลาจาก รอนแรมไปจนถึงตำบลอุรุเวลา เลือกที่นั่นเป็นที่บำเพ็ญเพียรแนวทางใหม่ ที่นั่นทรงเกิดความคิดในรูปอุปมาสามข้อคือ 1. ไม้สดชุ่มยาง ซ้ำยังแช่อยู่ในน้ำ เอามาสีให้เกิดไฟ ไฟย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนสมณพราหมณ์ซึ่งยังไม่ปลีกกายออกจากกาม ซ้ำยังหมกมุ่นอยู่ในกาม ถึงจะบำเพ็ญตบะเข้มงวดเพียงใด ก็ไม่มีทางที่จะตรัสรู้ได้ 2. ไม้สดชุ่มยาง อยู่บนบกไกลน้ำ เอามาสีให้เกิดไฟ ไฟก็เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนสมณพราหมณ์ที่ปลีกกายออกจากกาม แต่ใจยังยินดีรักใคร่อยู่ในกาม ถึงจะบำเพ็ญตบะเข้มงวดอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะตรัสรู้ได้ 3. ไม้แห้งและอยู่บนบกไกลน้ำ เอามาสีไฟ ย่อมเกิดไฟได้ เหมือนสมณพราหมณ์ที่ปลีกกายออกจากกาม ทั้งไม่ติดใจรักใคร่ในกาม บำเพ็ญเพียรได้รับทุกข์ทรมานหรือไม่ก็ตาม ก็ควรที่จะตรัสรู้ได้ อุปมาทั้งสามข้อทรงให้โพธิราชกุมารตอบ ซึ่งก็ได้คำตอบที่ถูกต้องด้วยพระองค์เอง หลังจากทรงเกิดความคิดทั้งสามประการนั้น จึงได้เริ่มบำเพ็ญทุกรกิริยา เริ่มจากกดฟันด้วยฟัน เพ่งฌานกลั้นลมหายใจ อดอาหาร จนใครมาพบเห็นก็นึกว่าสิ้นพระชนม์แล้ว แน่พระทัยว่าไม่มีสมณพราหมณ์อื่นใดจะบำเพ็ญทุกรกิริยาได้ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ก็เปล่าประโยชน์ ความตรัสรู้หาได้เกิดให้ประจักษ์แก่พระทัยไม่ จึงทรงคิดไปว่าน่าจะมีหนทางอื่นอีกกระมัง ที่จะทำให้ตรัสรู้ได้ จากนั้นทรงระลึกถึงการได้ปฐมฌานที่ใต้ร่มหว้าในงานพิธีของพระราชบิดา ฉุกคิดได้ว่าน่าจะเป็นทางตรัสรู้ จึงหันมาเสวยพระกรยาหาร ให้ร่างกายกลับมีเรี่ยวแรงปกติดังเดิม ทำให้ปัญจวัคคีย์หมดหวังพากันหนีไป ด้วยร่างกายที่เป็นปกติ ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตเจริญสมาธิ ได้ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌานตามลำดับ ณ จตุตถฌานนั่นเอง ทรงน้อมจิตไปเพื่อระลึกชาติหนหลัง เพื่อหยั่งรู้การตายการเกิดของชาวโลก และเพื่อดับสิ้นอาสวะตามลำดับ แล้วทรงเล่าถึงพระดำริที่จะไม่แสดงธรรม ท้าวสหัมบดีพรหมมาทูลอาราธนา ให้ทรงแสดงธรรมอนุเคราะห์ชาวโลกด้วยเหตุด้วยผล ทรงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ ก็ได้พบหมู่สัตว์ซึ่งมีอัธยาศัยต่างกัน เปรียบเหมือนบัวสามเหล่า คนที่พร้อมจะตรัสรู้ตามก็มี ทรงเล่าไปจบลงที่แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน และภิกษุทั้งห้ารูปนั้นได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในเวลาไม่ช้านาน เรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะได้ตรัสรู้ โพธิราชกุมารทูลถามขึ้นว่า ภิกษุที่ทรงสั่งสอนใช้เวลานานเพียงใด จึงจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์ทรงตอบคำถามนี้ด้วยการย้อนถามเกี่ยวกับความสำเร็จทางศิลปะ ที่โพธิราชกุมารช่ำชองอยู่แล้ว คือการขึ้นช้างการถือขอ ทรงให้คิดหาคำตอบเองว่า ถ้ามีใครสักคน มาที่เมืองนี้ด้วยหวังจะศึกษาศิลปะวิทยาด้านการขึ้นช้างถือขอจากโพธิราชกุมาร ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางนี้ แต่ 1. เขาไม่มีความเชื่อมั่นหรือศรัทธา 2. เขามีสุขภาพที่อ่อนแอ มีโรคภัยไข้เจ็บ 3. เขาเป็นคนโอ้อวดเจ้าเล่ห์ 4. เขาเป็นคนเกียจคร้าน 5. เขาเป็นคนไม่เฉลียวฉลาด ตรัสถามว่า คนประเภทนี้ควรจะมาศึกษาศิลปวิทยาด้านการขึ้นช้างถือขอกับพระองค์หรือไม่ โพธิราชกุมารกราบทูลว่า แม้เป็นคนมีลักษณะเพียงข้อเดียวที่ตรัสถึงนั้น ก็ไม่สมควรที่จะมาร่ำเรียนการขึ้นช้างถือขอเลย พระพุทธองค์ทรงตั้งคำถามใหม่ในกรณีเดียวกัน แต่คนคนนั้นที่จะมาศึกษาศิลปวิทยาการขึ้นช้างถือขอ มีความพร้อมทั้งห้าอย่างคือ มีความเชื่อมั่น มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นคนโอ้อวดเจ้าเล่ห์ มีความบากบั่นภาคเพียร และมีความเฉลียวฉลาด ทรงถามว่า คนเช่นนี้สมควรมาฝึกปรือการขึ้นช้างถือขอหรือไม่ ซึ่งโพธิราชกุมารก็ทูลว่า ถึงมีคุณสมบัติเพียงอย่างเดียวใน5อย่างนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะฝึกปรือการขึ้นช้างถือขอกับพระองค์ พระพุทธองค์ตรัสว่าเช่นเดียวกัน ภิกษุก็ต้องมีองค์ธรรมแห่งความเพียร5ประการคือ 1. มีศรัทธาในพระศาสดาว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. มีอาพาธน้อยระบบย่อยอาหารเป็นปกติไม่เย็นจัดร้อนจัดพอเหมาะสำหรับความเพียร 3. เป็นคนไม่โอ้อวดไม่เจ้าเล่ห์แสดงตนตรงไปตรงมาทั้งต่อพระศาสดาและเพื่อนภิกษุด้วยกัน 4. ระดมเพียรในการละอกุศลธรรม ยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมมีความเข้มแข็งมั่นคงไม่ท้อถอยในกุศลธรรม 5. เป็นคนมีปัญญา รู้ความเกิดความดับอันจะเจาะทำลายกิเลสถึงความดับทุกข์อย่างอริยะได้ เรื่องการบรรลุธรรมเกิดขึ้นได้ในชั่ววันชั่วคืน ตรัสแก่โพธิราชกุมารต่อไปว่า เมื่อภิกษุมีองค์แห่งความเพียรทั้งห้านี้ โดยที่พระองค์ทรงแนะนำพร่ำสอน ย่อมสามารถที่จะตรัสรู้ธรรมได้ในช่วงเวลา7 ปี 6 ปี 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี 1 ปี หรืออาจจะภายใน7 เดือน 6 เดือน 5 เดือน 4 เดือน 3 เดือน 2 เดือน 1 เดือน ครึ่งเดือน หรืออาจจะในช่วงเวลา7 คืน 7 วัน 6 คืน 6 วัน 5 คืน 5 วัน 4 คืน 4 วัน 3 คืน 3 วัน 2 คืน 2 วัน 1 คืน 1 วัน และตรัสว่า ราชกุมาร อย่าว่าแต่1 คืน 1 วันเลย ภิกษุผู้มีองค์ธรรมแห่งความเพียรทั้งห้านี้ เมื่อได้ตถาคตเป็นผู้แนะนำ ตถาคตสั่งสอนในเวลาเย็น จักบรรลุคุณวิเศษได้ในเวลาเช้า ตถาคตสั่งสอนในเวลาเช้าจักบรรลุคุณวิเศษได้ในเวลาเย็น โพธิราชกุมาร ได้สดับถึงตรงนี้ก็ถึงกับหลุดพระวาจากราบทูลแสดงความชื่นชม ในความน่าอัศจรรย์ของพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณ ที่สามารถให้การบรรลุธรรมเกิดขึ้นได้ภายในชั่วคืนชั่ววัน เรื่องโพธิราชกุมารเป็นอุบาสกตั้งแต่อยู่ในพระครรภ์ พระสหายสัญชิกาบุตรเมื่อได้ฟังคำกราบทูลของโพธิราชกุมารอย่างนั้น ก็ทูลขึ้นว่า พระองค์ได้ตรัสชัดเจนถึงพระคุณอันน่าอัศจรรย์ของพระรัตนตรัย แต่ก็หาได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะไม่ โพธิราชกุมารจึงตรัสบอกพระสหายว่า อย่าได้พูดอย่างนั้น เราได้ฟังจากพระมารดาเองว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อทรงพระครรภ์เรา พระแม่เจ้าได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ที่โคสิตารามใกล้กรุงโกสัมพีได้ทูลมอบลูกในครรภ์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงให้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ขอให้พระพุทธองค์ทรงรับทราบว่าลูกในครรภ์เป็นอุบาสกตั้งแต่บัดนั้น และอีกครั้งหนึ่ง ที่เพสกะลามิคทายวัน ใกล้เมืองสุงสุมานคิระ แม่นมอุ้มเราขึ้นสะเอว เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ได้ยืนกราบทูลว่าโพธิราชกุมารนี้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำโพธิราชกุมารว่าเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วโพธิราชกุมารได้ตรัสกับพระสหายอีกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเพื่อน เราถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต และได้กราบทูลพระพุทธองค์ขอถวายชีวิตเป็นอุบาสกตลอดไป จบโพธิราชกุมารสูตร โพธิราชกุมารสูตร โพธิราชกุมารสูตรเป็นพระสูตรที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตั้งแต่ตอนจะเสด็จออกผนวด จนถึงโปรดปัญจวัคคีย์ เป็นที่อ้างถึงเสมอ แต่เนื่องจากพุทธประวัติในช่วงตอนนี้ มีเนื้อหาตรงกันกับในพระสูตรอื่นๆที่ผ่านมาบ้างแล้ว จึงจะไม่เก็บเอาความโดยละเอียดอีก เรื่องปูผ้าขาวให้พระพุทธองค์ทรงเหยียบ ครั้งนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เพสกะลามิคทายวันใกล้เมืองสุงสุมานคิระแคว้นภัคคะ ปราสาทโกกนุทของโพธิราชกุมารเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ยังไม่เคยมีการใช้สอย วันหนึ่งโพธิราชกุมารเรียกพระสหายนามว่าสัญชิกาบุตรมามอบหมายให้ไปทูลนิมนต์พระพุทธองค์ เพื่อเสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ในวันรุ่งขึ้นนั้น นอกจากจัดเตรียมภัตตาหารไว้อย่างเพียบพร้อมแล้ว ราชกุมารยังรับสั่งให้ปูผ้าขาวไว้ที่บันไดตั้งแต่ขั้นล่างสุดของปราสาทโกกนุท หวังจะให้พระพุทธองค์ทรงเหยียบ อรรถกถากล่าวว่าเพื่อจะได้เป็นมงคลให้พระองค์ได้โอรส แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงเหยียบ ได้แต่ประทับยืนอยู่ที่ทางขึ้นบันได ราชกุมารทูลขอให้ทรงเหยียบครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เป็นผล ในที่สุด พระพุทธองค์ทอดพระเนตรไปที่พระอานนท์ พระอานนท์จึงกล่าวแก่โพธิราชกุมารว่า เก็บผ้าขาวไว้เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงเหยียบผืนผ้า ทรงเห็นแก่ผู้เกิดภายหลัง จะได้ถือเป็นแบบอย่าง วันนั้นหลังจากพระพุทธองค์เสวยเสร็จ โพธิราชกุมารประทับนั่งบนอาสนะต่ำ กราบทูลถึงความคิดของพระองค์เองว่า ไม่มีความสุขที่คนจะถึงได้ด้วยความสุข แต่จะถึงได้ด้วยความทุกข์ ต้องบำเพ็ญตนให้ทุกข์ทรมานจึงจะได้บรมสุข เรื่องเส้นทางตรัสรู้ทำให้บรรลุสุขแท้จริง พระดำรัสตอบในเรื่องนี้ พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องของพระองค์เองเป็นคำตอบ จำเดิมแต่ยังเป็นโพธิสัตว์ก่อนออกผนวดว่า พระองค์ก็มีความคิดเช่นเดียวกับโพธิราชกุมาร ขณะที่ยังอยู่ในปฐมวัย ทั้งที่พระมารดาและพระบิดา พระมารดาหมายถึงพระนางโคตมี ซึ่งเป็นพระน้านาง และพระมารดาเลี้ยง ต่างกันแสงน้ำพระเนตรอาบพัก ทรงปลงผมและหนวด นุ่งห่มกาสาวพัสออกผนวด ไปขอเป็นศิษย์ปฏิบัติธรรมกับอาลารดาบท กาลามโคต สำเร็จถึงอรูปฌานชั้นอากินจัญญายตนะฌาน ไปขอเป็นศิษย์ปฏิบัติธรรม กับอุทกดาบสรามบุตร สำเร็จถึงอรูปฌานชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน โดยใช้เวลาไม่นาน ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้จึงขอลาจาก รอนแรมไปจนถึงตำบลอุรุเวลา เลือกที่นั่นเป็นที่บำเพ็ญเพียรแนวทางใหม่ ที่นั่นทรงเกิดความคิดในรูปอุปมา3ข้อคือ 1. ไม้สดชุ่มยาง ซ้ำยังแช่อยู่ในน้ำ เอามาสีให้เกิดไฟ ไฟย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนสมณพราหมณ์ซึ่งยังไม่ปลีกกายออกจากกาม ซ้ำยังหมกมุ่นอยู่ในกาม ถึงจะบำเพ็ญตบะเข้มงวดเพียงใด ก็ไม่มีทางที่จะตรัสรู้ได้ 2. ไม้สดชุ่มยาง อยู่บนบกไกลน้ำเอามาสีให้เกิดไฟ ไฟก็เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนสมณพราหมณ์ที่ปลีกกายออกจากกามแต่ใจยังยินดีรักใคร่อยู่ในกาม ถึงจะบำเพ็ญตบะเข้มงวดอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะตรัสรู้ได้ 3. ไม้แห้งและอยู่บนบกไกลน้ำเอามาสีไฟ ย่อมเกิดไฟได้เหมือนสมณพราหมณ์ที่ปลีกกายออกจากกาม ทั้งไม่ติดใจรักใคร่ในกาม บำเพ็ญเพียรได้รับทุกข์ทรมานหรือไม่ก็ตาม ก็ควรที่จะตรัสรู้ได้ อุปมาทั้งสามข้อทรงให้โพธิราชกุมารตอบ ซึ่งก็ได้คำตอบที่ถูกต้องด้วยพระองค์เอง หลังจากทรงเกิดความคิดทั้งสามประการนั้น จึงได้เริ่มบำเพ็ญทุกขกิริยา เริ่มจากกดฟันด้วยฟัน เพ่งฌานกลั้นลมหายใจ อดอาหารจนใครมาพบเห็นก็นึกว่าสิ้นพระชนม์แล้วแน่พระทัยว่าไม่มีสมณพราหมณ์อื่นใดจะบำเพ็ญทุกขกิริยาได้ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ก็เปล่าประโยชน์ ความตรัสรู้หาได้เกิดให้ประจักษ์แก่พระทัยไม่จึงทรงคิดไปว่าน่าจะมีหนทางอื่นอีกกระมัง ที่จะทำให้ตรัสรู้ได้ จากนั้นทรงระลึกถึงการได้ปฐมฌานที่ใต้ร่มหว้าในงานพิธีของพระราชบิดา ฉุกคิดได้ว่า น่าจะเป็นทางตรัสรู้จึงหันมาเสวยพระกรยาหารให้ร่างกายกลับมีเรี่ยวแรงปกติดังเดิม ทำให้ปัญจวัคคีย์หมดหวังพากันหนีไป ด้วยร่างกายที่เป็นปกติ ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตเจริญสมาธิ ได้ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌานและจตุตถฌานตามลำดับณจตุตถฌานนั่นเองทรงน้อมจิตไปเพื่อระลึกชาติหนหลัง เพื่ออย่างรู้การตายการเกิดของชาวโลก และเพื่อดับสิ้นอาสวะตามลำดับ แล้วทรงเล่าถึงพระดำริที่จะไม่แสดงธรรม ท้าวสหัมบดีพรหมมาทูลอาราธนา ให้ทรงแสดงธรรมอนุเคราะห์ชาวโลกด้วยเหตุด้วยผล ทรงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ ก็ได้พบหมู่สัตว์ซึ่งมีอัธยาศัยต่างกัน เปรียบเหมือนบัวสามเหล่า คนที่พร้อมจะตรัสรู้ตามก็มี ทรงเล่าไปจบลงที่แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน และภิกษุทั้งห้ารูปนั้นได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในเวลาไม่ช้านาน เรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะได้ตรัสรู้ โพธิราชกุมารทูลถามขึ้นว่า ภิกษุที่ทรงสั่งสอนใช้เวลานานเพียงใด จึงจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์ทรงตอบคำถามนี้ด้วยการย้อนถามเกี่ยวกับความสำเร็จทางศิลปะ ที่โพธิราชกุมารช่ำชองอยู่แล้ว คือการขึ้นช้างการถือขอ ทรงให้คิดหาคำตอบเองว่า ถ้ามีใครสักคน มาที่เมืองนี้ด้วยหวังจะศึกษาศิลปะวิทยาด้านการขึ้นช้างถือขอจากโพธิราชกุมาร ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางนี้ แต่ 1. เขาไม่มีความเชื่อมั่นหรือศรัทธา 2. เขามีสุขภาพที่อ่อนแอ มีโรคภัยไข้เจ็บ 3. เขาเป็นคนโอ้อวดเจ้าเล่ห์ 4. เขาเป็นคนเกียจคร้าน 5. เขาเป็นคนไม่เฉลียวฉลาด ตรัสถามว่า คนประเภทนี้ควรจะมาศึกษาศิลปวิทยาด้านการขึ้นช้างถือขอกับพระองค์หรือไม่ โพธิราชกุมารกราบทูลว่า แม้เป็นคนมีลักษณะเพียงข้อเดียวที่ตรัสถึงนั้น ก็ไม่สมควรที่จะมาร่ำเรียนการขึ้นช้างถือขอเลย พระพุทธองค์ทรงตั้งคำถามใหม่ในกรณีเดียวกัน แต่คนคนนั้นที่จะมาศึกษาศิลปวิทยาการขึ้นช้างถือขอ มีความพร้อมทั้ง5อย่างคือ มีความเชื่อมั่น มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นคนโอ้อวดเจ้าเล่ห์ มีความบากบั่นภาคเพียร และมีความเฉลียวฉลาด ทรงถามว่า คนเช่นนี้สมควรมาฝึกปรือการขึ้นช้างถือขอหรือไม่ ซึ่งโพธิราชกุมารก็ทูลว่า ถึงมีคุณสมบัติเพียงอย่างเดียวใน5อย่างนั้น ก็เพียงพอแล้วที่จะฝึกปรือการขึ้นช้างถือขอกับพระองค์ พระพุทธองค์ตรัสว่าเช่นเดียวกัน ภิกษุก็ต้องมีองค์ธรรมแห่งความเพียร5ประการ คือ 1. มีศรัทธาในพระศาสดาว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. มีอาพาธน้อย ระบบย่อยอาหารเป็นปกติ ไม่เย็นจัดร้อนจัด พอเหมาะสำหรับความเพียร 3. เป็นคนไม่โอ้อวด ไม่เจ้าเล่ห์ แสดงตนตรงไปตรงมาทั้งต่อพระศาสดาและเพื่อนภิกษุด้วยกัน 4. ระดมเพียรในการละอกุศลธรรม ยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อม มีความเข้มแข็งมั่นคงไม่ท้อถอยในกุศลธรรม 5. เป็นคนมีปัญญา รู้ความเกิดความดับ อันจะเจาะทำลายกิเลสถึงความดับทุกข์อย่างอริยะได้ เรื่องการบรรลุธรรมเกิดขึ้นได้ในชั่ววันชั่วคืน ตรัสแก่โพธิราชกุมารต่อไปว่า เมื่อภิกษุมีองค์แห่งความเพียรทั้งห้านี้ โดยที่พระองค์ทรงแนะนำพร่ำสอน ย่อมสามารถที่จะตรัสรู้ธรรมได้ในช่วงเวลา7 ปี 6 ปี 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี 1 ปี หรืออาจจะภายใน7 เดือน 6 เดือน 5 เดือน 4 เดือน 3 เดือน 2 เดือน 1 เดือน ครึ่งเดือน หรืออาจจะในช่วงเวลา7 คืน 7 วัน 6 คืน 6 วัน 5 คืน 5 วัน 4 คืน 4 วัน 3 คืน 3 วัน 2 คืน 2 วัน 1 คืน 1 วัน และตรัสว่า ราชกุมาร อย่าว่าแต่1 คืน 1 วันเลย ภิกษุผู้มีองค์ธรรมแห่งความเพียรทั้งห้านี้ เมื่อได้ตถาคตเป็นผู้แนะนำ ตถาคตสั่งสอนในเวลาเย็น จักบรรลุคุณวิเศษได้ในเวลาเช้า ตถาคตสั่งสอนในเวลาเช้า จักบรรลุคุณวิเศษได้ในเวลาเย็น โพธิราชกุมารได้สดับถึงตรงนี้ก็ถึงกับหลุดพระวาจากราบทูลแสดงความชื่นชมในความน่าอัศจรรย์ของพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณ ที่สามารถให้การบรรลุธรรมเกิดขึ้นได้ภายในชั่วคืนชั่ววัน เรื่องโพธิราชกุมารเป็นอุบาสกตั้งแต่อยู่ในพระครรภ์ พระสหายสัญชิกาบุตรเมื่อได้ฟังคำกราบทูลของโพธิราชกุมารอย่างนั้น ก็ทูลขึ้นว่า พระองค์ได้ตรัสชัดเจนถึงพระคุณอันน่าอัศจรรย์ของพระรัตนตรัย แต่ก็หาได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะไม่ โพธิราชกุมารจึงตรัสบอกพระสหายว่า อย่าได้พูดอย่างนั้น เราได้ฟังจากพระมารดาเองว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อทรงพระครรภ์เรา พระแม่เจ้าได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ที่โคสิตารามใกล้กรุงโกสัมพีได้ทูลมอบลูกในครรภ์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงให้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ขอให้พระพุทธองค์ทรงรับทราบว่าลูกในครรภ์เป็นอุบาสกตั้งแต่บัดนั้น และอีกครั้งหนึ่ง ที่เพสกะลามิคทายวัน ใกล้เมืองสุงสุมานคิระ แม่นมอุ้มเราขึ้นสะเอว เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ได้ยืนกราบทูลว่าโพธิราชกุมารนี้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำโพธิราชกุมารว่าเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วโพธิราชกุมารได้ตรัสกับพระสหายอีกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเพื่อน เราถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต และได้กราบทูลพระพุทธองค์ขอถวายชีวิตเป็นอุบาสกตลอดไป จบโพธิราชกุมารสูตร